ล่าสุดเอสออกมาตอบเองแล้ว ปมข่าวลือแรงสนั่นวงการ พระเอกดังลูกในท้องเมียไม่ใช่ลูกตัวเอง แล้วหวยมาออกที่เอสกันตพงศ์เฉยเลย เจ้าตัวต้องรีบออกมาเคลียร์ชัดๆ แม่เครียดหนักกว่าลูกสายแทบไหม้ ต้องบอกว่าเรื่องนี้ทำเอาชาวเน็ตไม่ได้หลับได้นอนกับข่าวเมาส์แซบที่ว่าพระเอกแถวหน้ามารู้ทีหลังว่าลูกที่ภรรยาคลอดออกมา ไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเอง งานนี้ชาวโซเชียลก็ทำหน้าที่นักสืบกันวุ่นวาย โยงไปหาพระเอกที่มีครอบครัวแล้วหลายคน จนหวยมาออกที่หนุ่มเอสกันตพงศ์จนได้ ร้อนถึงเจ้าตัวต้องออกมาเคลียร์ปมนี้ด่วนๆ ล่าสุดเอสกันตพงศ์ไม่ปล่อยให้สงสัยนาน ออกมาตอบคำถามแบบเปิดอกเลยว่า ตัวเขาเองไม่ได้เล่นโซเชียลเลย ผู้จัดการเป็นคนดูแลให้ทั้งหมด มารู้เรื่องก็ตอนไปออกงานและมีผู้ใหญ่ถามว่ามีข่าวอะไรหรือเปล่า เจ้าตัวถึงกับงงเป็นไก่ตาแตก เพราะไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ก็ยอมรับว่าเข้าใจธรรมชาติของวงการบันเทิง ใครที่มีครอบครัวดูมีความเป็นไปได้ ก็มักจะถูกดึงหน้าไปโยงข่าวทำนองนี้หมด ที่เด็ดคือเอสแกพูดได้คมคายมาก บอกว่าเรื่องพวกนี้เหมือนซื้อหวย มีออกผิดออกถูก ไม่ได้ไปโกรธเคืองพวกติ๊กต็อกเกอร์หรือยูทูบเบอร์ที่เอาไปวิเคราะห์กันสนุกปาก แกมองโลกในแง่ดีสุดๆ ส่วนประเด็นที่ว่าตัวพ่อตัวจริงคือใคร เอสวิเคราะห์ไว้น่าสนใจว่า เขาคงไม่อยากออกมาพูด เพราะกลัวจะกระทบกระเทือนที่ใจเด็ก แต่ยุคนี้โซเชียลมันไว ถ้าเจ้าตัวอยากเปิดเผยเดี๋ยวก็คงรู้กันเอง พร้อมทิ้งท้ายว่า สิ่งที่สัมภาษณ์ยากที่สุดคือเรื่องครอบครัว และผมไม่อยากให้สัมภาษณ์เรื่องครอบครัว ผมรู้สึกว่าสัมภาษณ์เรื่องครอบครัว แล้วพูดแค่คนเดียว แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าจริงไม่จริง แล้วถ้าอีกคนเขายังไม่มาพูด แล้วปล่อยให้คนนี้เขาพูดไปเรื่อย คุณจะรู้ได้ไงว่าผมพูดเรื่องจริง ผมอาจจะปั่นคนเดียวก็ได้ เพราะฉะนั้นผมจึงเลือกไม่ยุ่งเรื่องครอบครัวเลย แต่ที่น่าเห็นใจสุดๆ กลับไม่ใช่ตัวเอส แต่กลับเป็นคุณแม่ของเอสต่างหาก รายนั้นเรียกว่าสายไหม ผู้จัดการบอกว่าแม่เครียดมาก กลัวลูกชายจะเครียดตาม เพราะเอสเพิ่งจะมีอาการป่วยเรื่องหัวใจ แม่ก็ไม่อยากให้รับรู้อะไรพวกนี้ จริงๆเอสแกเป็นคนไม่เสพข่าวดารา สนใจแต่เรื่องการเมือง เศรษฐกิจ สังคม เรื่องชาวบ้านนี่พักก่อน งานนี้พี่เอศุภชัยนักปั้นมือทอง ผู้รู้ลึกรู้จริงของวงการ ก็เคยออกมาการันตีแล้วว่า ไม่ใช่เอสแน่นอน ถ้ามีมูลความจริง พี่เอต้องรู้เรื่องแล้ว สรุปว่าข่าวลือนี้มั่วซั่ว หวยออกผิดที่เต็มๆ ฟังแล้วก็ชัดเจน เอสกันตพงศ์รอดตัวไป ข่าวลือก็ยังเป็นปริศนาต่อไปว่า สรุปแล้วพระเอกคนนั้นคือใครกันแน่ แล้วคุณคิดว่าเรื่องนี้จะมีมูลความจริงแค่ไหน หรือเป็นแค่ข่าวปั่นกระแส ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อย ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวร้อนๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ